สวัสดีค่ะ นางสาวน Narinkan pienwipat ตำแหน่งครูกศน.ตำบลแวงน่าง สังกัดกศน.อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ขอสรุปผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 มีดังต่อไปนี้ค่ะ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลแวงน่าง ตั้งอยู่ภายในบริเวณอบต.ตำบลแวงน่าง บ้านหนองเจริญ หมู่ที่ 11 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ กศน.ตำบลแวงน่าง มีอาคารอยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น ทั้งภายในและภายนอกอาคาร ประชาชนสามารถมาติดต่อใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย มีพื้นที่ในการจัดการเรียนรู้ที่เพียงพอกับกลุ่มเป้าหมาย เปิดให้บริการ 5 วันต่อสัปดาห์ และมีระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา ระบบอินเทอร์เน็ต ที่สามารถใช้งานได้อย่างเป็นปกติค่ะ ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการจัดการบริหาร DMIS กศน.ตำบลแวงน่างมีการรายงานข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการจัดการบริหาร DMIS อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้โดยสแกน QR Code แล้วกรอกรหัสกศน.ตำบลแวงน่างได้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลแวงน่าง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการจัดทำแผน โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ เพื่อทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย และจัดทำแผนในระบบ DMIS สามารถสแกน QR Code เพื่อตรวจสอบค่ะ ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดโครงการให้ความรู้การฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด-19 ในวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ที่บ้านร่วมใจ หมู่ที่ 13 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมาย 8 คน เราทำได้ตามเป้าหมายค่ะ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ในวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ที่บ้านหนองแวง หมู่ที่ 1 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมาย 6 คนค่ะ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดโครงการสืบสานศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล ในวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ที่บ้านหินลาด หมู่ที่ 2 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป้าหมายทั้งหมด 4 คนค่ะ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ในรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรวิชาการทำสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน 5 ชั่วโมง ในวันที่ 9 มิถุนายน 2564 ที่บ้านหนองแวง หมู่ที่ 8 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 6 คนค่ะ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาการทำสเปรย์แอลกอฮอล์ 5 ชั่วโมง ในวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ที่บ้านโนนเดือ หมู่ที่ 10 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 6 คนค่ะ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาการทำสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน 5 ชั่วโมง ในวันที่ 11 มิถุนายน 2564 ที่บ้านหินตั้ง หมู่ที่ 7 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 6 คนค่ะ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาการทำหน้ากากอนามัย 5 ชั่วโมง ในวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ที่บ้านดอนบม หมู่ที่ 6 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 6 คนค่ะ รูปแบบกลุ่มสนใจหลักสูตรวิชาการปลูกสมุนไพรจำนวน 5 ชั่วโมง ในวันที่ 17 มิถุนายน 2564 ที่บ้านเก่าน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 6 คนค่ะ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรวิชาการเลี้ยงไก่พื้นเมืองจำนวน 35 ชั่วโมง ในวันที่ 12-18 มิถุนายน 2564 ที่บ้านหนองโพด หมู่ที่ 5 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 12 คนค่ะ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรวิชาการเลี้ยงไก่พื้นเมืองจำนวน 35 ชั่วโมง ในวันที่ 14-20 มิถุนายน 2564 ที่บ้านหินลาด หมู่ที่ 2 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมาย 12 คนค่ะ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรวิชาการเพาะเห็ดฟางจำนวน 35 ชั่วโมง ในวันที่ 9 ถึง 15 กรกฎาคม 2564 ที่บ้านหนองเจริญหมู่ที่ 11 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กลุ่มเป้าหมาย 12 คนค่ะ ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน 17 คน นำความรู้ไปใช้ทั้งหมด 17 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมาย 18 คน นำความรู้ไปใช้ 18 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย 14 คน นำความรู้ไปใช้ 14 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 8 คน นำความรู้ไปใช้ 8 คนค่ะ ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านระบบออนไลน์ แฟนเพจ Facebook กศน.ตำบลแวงน่าง และจัดทำรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลเป็นประจำทุกๆเดือนค่ะ สามารถตรวจสอบได้จาก QR Code ด้านล่างนะคะ ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลแวงน่างจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนให้แก่ประชาชน จัดทำสวนสมุนไพรเพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้เรียนรู้และเป็นแบบอย่าง จัดทำมุมหนังสือการเรียนรู้ด้านอาชีพที่สนใจในชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านช่องทางออนไลน์และนิเทศติดตาม ผลกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน สามารถสแกน QR Code เพื่อเรียนรู้ได้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 7 ความสำเร็จ ของการมีส่วนร่วมกับภาคเครือข่ายในชุมชน ได้เข้าร่วมประชุมโครงการเตรียมความพร้อมครอบครัวชุมชนเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยในวันที่ 27 เมษายน 2564 ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวง ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้รับมอบหมายเป็นวิทยากรโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดรุ่นที่ 1 ประจำปี 2564 ระหว่างวันที่ 11-12 มีนาคม 2564 ณ กองร้อยบังคับการและบริการกองบังคับการกองรักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ที่บ้านโนนสำราญหมู่ที่ 12 ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมสรุปปิดโครงการเตรียมความพร้อมครอบครัวชุมชนเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยบ้านหนองแวงหมู่ที่ 8 ในวันที่ 24 มิถุนายน 2564 ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวงค่ะ เข้าร่วมประเมินคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพองค์การบริหารส่วนตำบลแวงน่างในวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านโนนเพ็ก ตำบลแวงน่าง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่รับมอบหมาย ได้อบรมแบบออนไลน์หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้าคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุรุ่นที่ 2 เริ่มอบรมระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ประชุมกลยุทธ์ในการทำงานประจำภาคเรียนที่ 1/2564 ในวันที่ 5 เมษายน 2564 ณ ห้องประชุมโรงแรมวสุ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกีฬาอำเภอสัมพันธ์ในวันที่ 10 เมษายน 2564 ณ สนามกีฬาอารีนา ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม อบรมออนไลน์อาสายุวกาชาดเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2562 และแก้ไขเพิ่มเติมในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ได้ผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรการประกันคุณภาพการศึกษาหลักสูตร 6 ชั่วโมงในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ได้ผ่านการอบรมออนไลน์หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช 2551 ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 เข้าร่วมประชุมประจำเดือนณห้องประชุมลีลาวดีอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ที่บ้านหนองกุงเต่า ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมโดยผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams และเข้าร่วมการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้และทักษะวิทยากรสำหรับผู้สูงอายุเรื่องโยคะหัวเราะระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 สิงหาคม 2564 ณ ห้องอบรมออนไลน์กลุ่ม Facebook สถาบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี ผลการปฏิบัติงานที่ดีโดยครูกศน.ตำบลแวงน่างได้รับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดีมี 2 งานดังนี้ค่ะ งานที่ 1 การเข้าอบรมแบบออนไลน์หลักสูตรการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้าคงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุรุ่นที่ 2 โดยดิฉันนางสาวน Narinkan pienwipat ครูกศน.ตำบลได้รับมอบหมายให้เป็นประธานกลุ่มของโซนตักกศิลา เริ่มอบรมในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 2 สิงหาคม 2564 จากความสำเร็จในการอบรมครั้งนี้ ดิฉันได้นำความรู้ไปปรับใช้ในครอบครัวและชุมชนของตนเอง และได้จัดทำรูปเล่มรายงาน การอบรมแบบออนไลน์หลักสูตร การจัดกิจกรรม กศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุรุ่นที่ 2 เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาและนำความรู้จากการอบรมมาขยายผลผ่านระบบออนไลน์ แฟนเพจ Facebook กศน.ตำบลแวงน่าง ได้เรียนรู้และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สามารถสแกน QR Code เพื่อเรียนรู้ได้ค่ะ เรื่องที่ 2 การฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้และทักษะวิทยากรสำหรับผู้สูงอายุเรื่องโยคะหัวเราะในระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 สิงหาคม 2564 ณ ห้องอบรมออนไลน์กลุ่ม Facebook สถาบันภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ จากความสำเร็จในการอบรมครั้งนี้ ดิฉันได้นำความรู้ไปปรับใช้กับตนเอง ครอบครัวและชุมชน การฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้และทักษะวิทยากรสำหรับผู้สูงอายุ เรื่องโยคะหัวเราะสนุกสนานมากค่ะ เพราะเป็นการหัวเราะแบบไม่มีเงื่อนไข และได้ฝึกลมหายใจได้ดี ดิฉันประทับใจและได้นำความรู้ที่ได้เรียนรู้ จากการอบรมมาขยายผลผ่านระบบออนไลน์แฟนเพจ Facebook กศน.ตำบลแวงน่าง ให้ทุกคนได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ